ขับแกร็บใช้รถอะไรราคาเท่าไหร่ไปดู
ซูเมอร์เอ็กครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
รถรถแฟนผมมา
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สี่ห้าหมื่นประมาณ
พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
เอ็นแม็ก
ราคาเท่าไหร่พี่
จำไม่ได้แล้วทำไม
ครับผมขอบคุณครับ พี่ใช้รถใช้รถรุ่นอะไรครับ
อ่าเป็นยามาฮ่าฟินครับผม
ราคาเท่าไหร่พี่
อ่ารวมผ่อนเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
เออตัวนี้ก็ฟิโนโน่
ราคาเท่าไหร่พี่
สามหมื่นกว่าบาทมั้ง
ขอบคุณครับ
ฮะ
พี่พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
พี ซี เอ็กซ์ ครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
พี ซี เอ็กซ์ เหรอสองพันสิบแปดมันแปดหมื่นเก้ามั้ง
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่ใช้รถใช้รถรุ่นอะไรครับ
พี ซี เอ็กซ์ ครับ
รถราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้น่าจะแสนหนึ่งแล้วแหละ
ขอบคุณครับ ใช้แค่นี้ พี่ครับสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับทำคอนเทนต์เป็นเดียว พี่พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
ออกคลิกครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าประมาณเกือบ หกหมื่นแปดครับประมาณนี้
ขอบคุณครับ พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
ครับอันนี้ใช้สปาร์คร้อยสิบห้าครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตกประมาณ ตอนนั้นเอารถแม่มาใช้
ประประประมาณเท่าไหร่
ตกประมาณสามหมื่นสี่หมื่นได้ครับ ราคาจำไม่ค่อยได้
ครับผม
แล้วก็ใส่ถุงเดิมเมื่อไหร่บอกว่ามันก็เฉาะนิดเดียว พอ มันยังมันยังดีกว่าถ้ามันเหลือครึ่งถุง
พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
เวฟร้อยยี่สิบห้าครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
ผมจำไม่ได้นะตอนนั้นน่าจะหกหมื่นกว่าบาทนี่แหละ
ครับ
ครับผม ทำคอนเทนต์นะ
ใช่ ราคาไหนพี่
สัมภาษณ์อีกแล้วเหรอพี่
ฮะ
สัมภาษณ์แล้วเหรอ
พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
พีเจครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
แสนนิดๆครับ
ขอบคุณครับ ประมาณนี้แหละ
พูดเลยครับ
พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
Honda Wave ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ <laughs> ผ่อนอยู่ครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่
ห้าหมื่นพี่
ขอบคุณครับ เอา Shopee
กินตรงนี้มะม่วงอ่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ฮะ ว่า
ขาหายหรือยัง
ใช้รถรุ่นอะไรครับ
เวฟร้อยสิบไอ
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นกว่าบาท
ขอบคุณครับ
บอกว่าถามแค่นี้โถ มันไม่ดึงดูดเลย มันถามพี่ใหม่วันนี้พี่มีเรื่องกับใครหรือยัง
อ่า
เออทำคอนเทนต์ที่ถามว่าเลยวันนี้เจออะไรเฮียเฮียหรือยัง
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ พี่ใช้
อย่าให้เห็นหน้าสิอย่าให้เห็นหน้าเดี๋ยวเขาจะรู้หมด
สัมภาษณ์หน่อยเร็วได้ไหม
ปิดร้านก่อน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ ใช้รถรุ่นอะไรครับ
เขาเรียกอะไรอะคลิกร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เลยผัวซื้อให้
ได้แค่นั้นเอาแค่นั้นแหละ
สามวันไม่ได้วิ่งเลย เบื่อยิบหายเลย
พี่ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
มันออกสื่อว่าดูดูบุหรี่อยู่เนาะ
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ่ะช่องอะไรเนี่ย
ช่องทีเลอบูครับ
คำถามคือ
พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
เอ่อคลิกร้อยสิบครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นมันสี่หมื่นสามมั้งประมาณนั้นนานๆแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับผม
พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
อาร์ สิบห้าครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
ถ้าเงินสดประมาณเก้าหมื่นแปดนะครับ
ขอบคุณ
คันนู้น
อ๋อคานุ <laughs> อาเซีย
ไปตัดต่อให้วุ่นวาย
อาสิบห้า
ครับ
ใช้รถรุ่นอะไรครับ
พี ซี เอ็กซ์ ร้อยหกสิบครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าจะบอกยังไงอะเอาราคาผ่อนหรือสด
ราคาสุด
สดมันแสนเก้าพัน
ขอบคุณครับ
ครับผม
ถามแค่นี้ถามน้อยถามเยอะ
หลายๆคนนี่มันก็เยอะ <laughs> มันหลายๆคนก็เยอะ อืม
ๆวันนี้วันนี้พี่น้ำท่อมไปกี่ขวดแล้วครับวันนี้ วันนี้พี่น้ำท่วมไป
เลยโอ้
พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
อ๋อซูซูกิครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ซูซูกิเบสตัวนี้ประมาณสี่หมื่นห้าครับผม
ครับ
รุ่นนานแล้วครับเก่าแล้ว เก่าแต่ยังวิ่งได้นะ
นี่ครับซูซูกิ
เรียกรถเก่าวิ่งทำ
พี่ขออนุญาตพี่ พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
ฮะ อ๋อ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับ โอ้มีถ่ายอย่างนี้นะฮะ
รา ราคาเท่าไหร่พี่
ราคารถเหรอ
ครับผม
เอาตอนนี้หรือตอนซื้อมาใหม่อะ
ตอนซื้อมาพี่
ตอนซื้อมาใหม่ประมาณหกหมื่นกว่า
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
อ๋อ
เอาดีทางนี้แล้ว <laughs> สุดยอดอะ
พี่พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
ฮะ
พี่ใช้รถรุ่นอะไรครับ
เวฟร้อยสิบครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
โอ้นานแล้วนะ
ประมาณเท่าไหร่พี่
จำไม่ได้แล้วนานแล้วหลายปีแล้ว
ประมาณเท่าไหร่พอได้ไหม
จำไม่ได้ แสนเท่าไหร่ไม่รู้
พี่บอกมันเท่าไหร่ก็ได้พี่ประมาณประมาณ
จำไม่ได้เลย
บอกไม่ได้แล้วประมาณเท่าไหร่
แสนเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
แสนเลยเนาะ
จำไม่ได้
ใช้รถซุปเปอร์คัพ ปีสองพัน ยี่สิบเอ็ด ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาท ฝากกดไลค์กดติดตามให้ไปถึงหนึ่งล้านล้านล้านพันล้านแสนล้าน subscribe